ตอนนี้นะครับ เราไม่เน้นตำ เราเน้นเต้นก่อนนะครับ ทีมจากเกษตรสมบูรณ์ โอ้โห เป็นงานกันทำนะครับ กรรมการหนักใจนะครับ แต่ละทีม อย่าเต้นไปตำกันเด้อ โอ้โห ทีมดอกไม้อังลีลากำลังควงสากนะครับ ทีมสองใบใจเกินร้อย เอาวิ่งไปไหนลูก กรรมการนะครับ กำลังเดินดูแต่ละทีมนะครับ ทีมหนองบัวแดงนะครับ มาในทีมชุดหาเสียงก็กำลังตำอย่างกำลัง โดยพี่แก้ว โอ้ ทีมจากบำเหน็จณรงค์จัดงานได้อย่างสวยงามแล้วนะครับ อาจารย์เชิญครับ ทีมละเวตำซิ่งลูกบ้านโจกวันนี้ ผงนัวใส่เต็มที่ไปเลยครับ ทีมลีลาดีสาวสี่มุม ลาครูมาแล้วนะครับ โดยดึงปากกาลงไป โอ้โห ต่อไปแล้วก็จัดการอย่างสวยงามนะครับ ให้คณะกรรมการได้ชิมนะครับ โอ้ ดึงปากคุงลงไปแล้ว โอ้ย มาตามพิธีกรแล้ววันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปทางนี้ครับ โอ้โห โอ้โห มาจากทีมส้มตำนครกาหลงนะครับ วันนี้ ไม่เน้นตำ เน้นเต้นแล้วนะครับ ทีม แซ่บสะบัดนะครับ จากภักดีชุมพล หมุนไปแล้ว 300 รอบ ตอนนี้ผมมองไปไหนไม่ได้ครับ เจอลุมแล้วครับ เดี๋ยวผมขอไปทางนี้เลยนะครับ มาทั้งทีม สบาห้างสูงนะครับ จากอำเภอภูเขียวนะครับ โดยท่านนายกสะอาด ทองประเดชนะครับ สนับสนุนเต็มที่ ทีมแซ่บเสดิร์ดสดิ้งเมืองชัยภูมิ โอ้โห จ้ะ ทีมแซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊กนะครับ ตอนนี้ตำไม่ตำยก แซ่บ 60 นาทีนะครับ อาจารย์นักดนตรีก็ตอนนี้ยังไม่ถึง 6 นาทีนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังขมักเขม้นนะครับ ทีมโค้ชสามสามห้าวนะครับ จะมีแบ่งเป็นทีม ฝั่งนี้ฝั่งแสดงนะครับ ออกลวดลายนะครับ คนตำก็จะมีสร้อยเป็นมะเขือแล้วก็พริกนะครับ โอ้ย ลูกหลานจากเทศกิจมาเต้นที่นี่นะครับ ตำระเบิดเมือง ลูกเมืองเทพนะครับ มา ภาคความสุขของกองสากนะครับ กองสาก ตอนนี้กำลังชิมนะครับ โอ้ย กองเชียร์ที่เพียงพอครับ ตัดอ้อยฮ้อนก็นี่เนาะ ตัดอ้อยฮ้อนก็นี่ บ่เป็นหยัง แดดนะ บ่ย่านดอก เนี่ย หัวหน้าดูครบทุกทีมนะครับ เรียนเชิญนะครับ อ้าว ยังมีเวลานะครับ เหลือเวลาอยู่ประมาณ 4 นาทีนะครับ 4 นาที จัดจานให้สวยงาม แผนกเต้นแล้วก็แผนกจัดจานนะครับ แม่มนเริ่มเมื่อยแล้วแม่มน
ห้ามยุ่งห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
เราจะดูการ ประกอบอาหารนะครับจะเป็นการตามพร้อมลีลาการ แสดงช่วงประกอบอาหารด้วยนะครับ มีบอมีบอ
ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกแท้มากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันดำ ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยที่แอบมือถือแต่เราเนี่ยหรือสวยแบบของแท้ ไปสิว่าบ้านนอกกะสร้างเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้านรกแท้ ให้บุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ ตัวแม่สยาม
ขอเสียงทั้ง16ทีมเลยครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับช่วงสุดท้ายแล้ว ออกลีลาเต็มที่เลย โอ้โห ทีมร่วมกรุงเทพนะครับ ตีลังกาแล้วนะครับ
ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันด
โอ้ลูกหัวหน้านพดลออกมาเต้นข้างหน้าแล้วนะครับ
สวยกว่านี้จะมี
ห้ามใจไม่ไหว ต้องกรี๊ดรางวัลให้กับลูกๆแล้วนะครับหัวหน้านพดลครับ
ไหนสวยไม่บอกก็ว่า
เนี่ย
ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันดำ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ ครับ